พาไปดูห้องน้ำวัดป่าแห่งหนึ่ง ที่พักสงฆ์แห่งหนึ่ง เป็นที่ ป่าช้าเก่าเป็นที่พักสงฆ์มีโยมมาใช้บริการ มากพอสมควร เวลาเข้ามาเผาศพเผาผี ห้องน้ำ พังหมดแล้ว ปวกกินชำรุดทรุดโทรม อายุการใช้งานก็20 กว่าปี ตั้งแต่รุ่นบุกเบิก ผ่านพระมาหลายรุ่น สำนักสงฆ์แห่งนี้มีพระ เขาจะทำห้องน้ำใหม่ทุบตัวเก่าแล้วก็ทำใหม่ แต่ว่ามีโยม เขาคัดค้านไม่ ให้ทุบ เขาจะอนุรักษ์ไว้เขาว่าเป็นขี้มือขี้ตีน ภาษาอีสานขี้มือขี้ตีนหมายความว่าเอาไว้เป็นอนุสรณ์ อนุรักษ์ไว้ แต่ว่าโดยความเห็นของเรานี่เราว่า มันไม่ควรจะอนุรักษ์ทุบทำใหม่ก็ทุบ เขามีงบกลางของสำนักของวัดอยู่ มันมีโยมบางคนไม่ให้ทุบเขาว่าอนุรักษ์ไว้เขาว่า มันไม่ใช่สิ่งที่อนุรักษ์นะ ปวกกินพุนหมดขาดหมดแล้ว ที่นี่มันเป็นดงปวกต้นยางนาเยอะเวลากิ่งยางนาหล่นมาปวกมันก็มากินมันรวมปวก แล้วห้องน้ำตัวนี้มันก็ทำจากไม้ มันมีโยมคนหนึ่ง มันบอกว่า เขาบอกว่า ไม่ให้ทุบว่ะเขาจะอนุรักษ์ไว้เขาว่า มันไม่ใช่สิ่งที่อนุรักษ์หรอกห้องน้ำ วัดไหนสำนักไหนทั่วประเทศเขาก็ต้องมีการบูรณะซ่อมแซมตลอดนั่นแหละ อนุรักษ์ก็คืออนุรักษ์ศาลามันมีอยู่ซุ้มประตูวัดอย่างนี้ ห้องน้ำเป็น10 ห้องเนี่ย มันเหลือใช้ได้อยู่ห้องเดียว2 ห้องใช้ได้ก็ใช้ได้แบบ ทุลักทุเล นอกนั้น 7-8 ห้องมันก็พุนหมดแล้วเนี่ยปลวกกิน หลังคามันกำลังจะพังลงแล้วขาดหมดแล้ว แต่โยมที่เขาพูดเนี่ยเขานั่ง พูดอยู่บ้านไงเขาไม่เคยมาสำนักไม่เคยมาวัดสักที เนี่ย คงจะมีอิทธิพลน่าดูแหละ พวกโยมด้วยกันเขาถึงไปรายงาน มีคำสั่งเหนือพระ เขาว่าอนุรักษ์ไว้เขาว่า เป็นขี้มือขี้ตีน ของมันใช้งานไม่ได้แล้วขาดปวกกินขาดหมดแล้ว ก็ดูนะ เขาจะทุบสร้างใหม่ไม่ให้ทุบเขาว่า โยมนี่มีคำสั่งเหนือวัดเหนือพระอีกเนาะ ดูดิ มันก็เป็นขยะดีๆนี่เองนี่นะ อีกไม่กี่เดือนมันก็พังลงแล้วเนี่ยขาดหมดแล้ว ถ้ามันเป็นโครงเหล็กมันจะอยู่ได้นาน แต่มันเป็นโครงไม้มันก็คุ้มค่างานนั่นแหละ20 กว่าปี ควรอนุรักษ์สร้างใหม่ได้แล้วไม่ควรอนุรักษ์ควรสร้างใหม่ได้แล้ว พระเขาบอกว่าจะ ทุบออก ทำใหม่ทำเป็นโครงเหล็กทำแค่3 ห้องแต่เขาโยมเขาไม่ โยมบางคนนะ แต่โยมบางคนเขาก็ดีอยู่หรอก มันก็ทุกที่ทุกวัดทุกสำนักทั่วประเทศนั่นแหละตรงไหนมันพังมันก็ต้องบูรณะต้องซ่อมแซม เพื่อการใช้งานที่นี่มันใช้งานบ่อยไงมันเป็นที่เขามาเผาศพเป็นป่าช้าเก่า แต่มันมีคนเขาจะอนุรักษ์มีคนเดียวนั่นแหละ แล้วพวกนี้ก็เกรงใจเขาน่าดูเลย เพราะว่าไปสร้างเลือกเอาที่ใหม่สร้างเขาว่าอย่ามาทุบตัวนี้เขาว่า ไม่ทุบมันก็เป็นภาระอยู่นี่แหละ เป็นที่อยู่ของตุ๊กแกทั้งงู มาเปิดประตูดีๆต้องระวังนะงู เพราะมันมีคนมาใช้แล้วเขามีก็มีมา มันเหลืออยู่ห้องเดียวนี่2 ห้องนี่ ที่เขามาใช้ แต่มันก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่หรอก นอกนั้นพังหมดแล้ว ถ้ามันเป็นโครงเหล็กมันจะดีนะสมัยนั้นมันก็ เงินทองมันก็หายากนะ แต่มันไม่ใช่ที่อนุรักษ์หรอกมันคุ้มค่าแล้วคนบริจาคเขาก็ได้บุญมากมายแล้วมันควรจะสร้างใหม่ได้แล้ว มันไม่ใช่ของที่จะอนุรักษ์ห้องน้ำเนี่ยวัดไหนเขาก็ต้องทุบทิ้งเนี่ยถ้ามันโทรมขนาดนี้ มาขี้มือขี้ตีนหรือเป็นอนุสรณ์มันก็ศาลาไงศาลาซุ้มประตูมันก็มีอยู่ แม้แต่กุฏินี่ บางที่บางแห่งถ้าปลวกกินถ้ามันขาดมันชำรุดเขาก็ต้องทุบ ทุบแล้วก็สร้างใหม่ ตามเหตุตามปัจจัย มันไม่ใช่สิ่งที่จะมาอนุรักษ์ ขนาดโบสถ์เขายังรื้อทำใหม่เลย ซึ่งเป็น ของศักดิ์สิทธิ์เป็น ที่ทำสังฆกรรม ที่บวชพระ เขาก็ยังรื้อสร้างใหม่บูรณะใหม่อันนี้จะมาอนุรักษ์ไว้มัน นี่นะ มันเป็นความคิดเห็นของโยมบางคน ไม่เคารพสิทธิของพระ เขาพูดนั่งเทียนอยู่แต่ในบ้านไม่เคยออกมาดู มันเป็นดงปวกมันต้องเป็นโครงเหล็ก มันถึงจะใช้ได้ นี่หลังคามันกำลังจะขาด หลังคากำลังจะขาดแล้วโครงหลังคาน่ะ เป็นไม้มัน ก็คุ้มค่าแก่การใช้งานนั่นแหละ20 กว่าปี คนบริจาคก็ได้บุญอยู่หรอก แต่ไม่ใช่ว่าจะไปยึดติดว่าไม่ให้ทุบ ไม่ให้สร้างใหม่ มันไม่ใช่วัตถุถาวรนะห้องน้ำนี่ถ้ามันเป็นเหล็กมันจะอยู่ได้นานกว่านี้อีกอาจจะอยู่ได้นาน พระบอกว่า ต้องรื้อออกสร้างใหม่ เอาเป็นโครงเหล็กไม่ต้องทำเยอะ มันจะประหยัดงบได้ ทำแค่3 ห้อง ทุบเป็น10 ห้องเนี่ยทุบออกเอาแค่3 ห้อง โยมบางคนก็กำลังจะทำตัวเป็นปัญหากับพระกับเรื่องอย่างนี้แหละ เรื่องจุกจุกจิกจิกอย่างนี้แหละ เพราะว่าจะให้รักษาการเจ้าคณะตำบลมาดูอยู่ มันขาดหมดแล้วนี่คือหลังคามันอ่ะ ถ้ามาดูอย่างนี้แล้วได้ความรู้ไหม ต้องได้ ดูให้เป็นก็ได้ความรู้